สวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
สวัสดีครับพ่อตาครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ท่องพูน channel ครับผม
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ
ครับผม
ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 ไปฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ
ครับผมมาพบมาพอกันคือเก่านะครับเนอกกับพ่อตาพ่อมาครับผม
ค่ะ
ต่อวิกต่องวดครับ
แม่น
ได้ยินว่าพ่อตาบนี่ฝันดีแล้วว่าซั่นเว้าสู่ฟังในคุณพ่อฝันจังไดนอ
โอ้ยพอกับฝันดีฝันงามอยู่ซั่นแหล้วคืนวันที่3หลังเลขออกกันละคือวันที่3 พอแล้วขึ้นภูขึ้นเขาไปหาล่าสัตว์
ค่ะ ค่ะ
ไปหาใส่หม้องใส่เบ็ดใส่หม้องหาปูหาปลาหาดงหาหนูว่าซั่น
ค่ะ
ไปกับพ่อใหญ่นี่แหละไปกับพ่อใหญ่ไว้นี่นะไปสองกันสองคน
ค่ะ
ไปนอนทึ่งภูทึ่งเขาทึ่งป่าทึ่งดงพุ่นละ ไปหากินหาอยาก <coughs> หาปูหาปลา หาล่าสัตว์ล่าหยังขาดว่า ไปกับไปนอนอยู่คืนหนึ่งบ่นอนอยู่คืนหนึ่ง ไปนอนอยู่ทึ่งถ้ำทึ่งเหวก็เลยโอ้ยลูกหลานทุกอย่างปากมองเด้อแม่เจ้าธรณีเอ้ยว่ามาหากินหาอยาก
ค่ะ
ขอโศกขอลาภเด้อว่าขอปูขอปลาตัวใหญ่ตัวหยังแหน่เงินทองของเขา ซื้อเลขซื้อหวยก็บ่ถือปูเอ้ยว่าซั่น มันออกไปเมื่อวานก็มีแต่เลขต่ำๆออก15 16 14ยังไปผู้กาก็เลยบ่ถือ ก็เลยเงินทองก็บ่มีแล้วมาหาปูหาปลาไปขายพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินว่าซั่น
ค่ะ
ก็เลยนบกราบไปไหว้ไปน้ำดงน้ำป่า ไปนอนอยู่น้ำถ้ำน้ำเหวกับพญาไหว
ค่ะ
บัดพอนอนรับบัดพอนอนรับไปบัดนี้ ก็กลับมารอบดึกๆฝนฟ้ามันก็ตกแน่มื้อวานมื้อก่อนนี่
ค่ะ
ลมก็มาแห้งแห้ง ก็พากันจุดธูปจุดเทียนไต่ไฟนอนอยู่ตามถ้ำตาม <coughs> เต็นท์ตามต้นไม้ <coughs> รู้สึกว่ามันดึกเติบเที่ยงคืนแล้ว
ค่ะ
มันนอนบ่หลับมันฝนมันตกแน่ก็ลมมาแห้งพากันลุกมา กราบอิหยังล่ะมาไหว้พระรับศีลหยังต่างๆสวดมนต์สวดหยังนอน คิดว่าไต่ทุ่งไต่เทียนนอนบาดนี้มันก็ พอนอนแล้วก็หลับไปอีกสักพักหนึ่ง
ค่ะ
บาดนี้ก็ฝันเห็นอันผู้เฒ่ามาหา ผู้เฒ่าเพิ่นมากับลูกสาวเพิ่น
อืม
ลูกสาวเพิ่นคาดว่าสมัยก่อนมันก็เคยเป็นสู่เป็นผู้สาวเก่าว่าซั่นซะผู้สาวเก่า อีเป็นคนไทย
อืม
มันมาแต่ทางภาคใต้พุ่นล่ะทางมันย่างมาทางพูนย่างมาทางเฮือนทางบ้านแก่งโตนทางเฮือนเชียงยันพุ่นล่ะมันย่างมา
ค่ะ
มันย่างมามันไม่เห็นพอมันหยุดบาด มันมากับพ่อมันว่ะ มันมากับพ่อมันน่ะพ่อมันเฒ่าๆหลังกำงอม เสื้อบ่ใส่
ค่ะ
อ้าวพี่ไปไหนมามันวะ พี่ไปไหนมามันวะในความฝันนั่นไหน พอแล้วโอ้ย ก็อยู่ในบ้านนี่นะไปแต่หากินหาอยากมาแต่หาปูหาปลามาแต่หาลงแต่ปลาผลแล้วพ่อก็จะมาดูหน้าดูตามาบ้านมาเล่นเยี่ยมบ้านมันวะมันเป็นคนไทยมันบอกไทยเรากินนั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันหักกระยิ้มดีเว้าดีคุยดีอยู่แต่หาพรเฒ่าแห้งก็หลังงอมแล้ว
ค่ะ
มามันก็บ่ถามหยังมากมายดอกมันก็เลย พอถามซ้ำนั่นล่ะ บัดมันก็เลยนั่งอยู่เฮือนทั้งยันบัดมันก็เลยคนก็มาหลายบัดมันก็เลย ระหับระหายไป บัดนี้พ่อกับมาอีกคืนที่สอง พ่อก็บ่ว่าหยังหรอกพ่อก็ว่ากลับไปใหม่
ค่ะ
พอคืนแรกน่ะฝนมันตกมันอยู่บ่ได้พอเลยกลับมา
ค่ะ
เมื่อคืนวานนี่ตัวก็ไปใหม่ ก็ไปหาปลาหม่องเก่านั่นล่ะ ก็ไปหาล่าสัตว์ ก็ไปนอนอยู่หม่องเก่าน่ะเอ้ยแต่ว่าหม่องเก่าบ่ได้ดอกเพี้ยนๆออกน้อยนึง เพี้ยนมานอนอยู่ต้นไม้ใหญ่อยู่ข้างถ้ำข้างเหวนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ไปจุดธูปจุดเทียนบอกเพิ่นแม่เจ้าตอนนี้เอ้ยลูกหลานมา หาปูหาปลาเด้อ มาหาหลานนกล่าหนูล่าเนื้อล่าสัตว์แล้วว่าซั่น จะได้กับแบ่งสรรปันส่วนน่ะขออยากขอกินให้เด้อแม่เจ้าธรณีเจ้าปู่อาเจ้าที่เจ้าทางพอได้ว่า
ค่ะ
แล้วก็พากันนอนบาดนี้ว่านี่ นอนมันก็บ่ทันมืดแท้หรอกฝนไงพัดมาบาดนี้ มาลมก็มาแห้งแห้งนกก็มาฮ้องบาดนี้
อืม
<coughs> ว้าย ไปไหมวะ มันก็5 โมงแล้ว5 โมงครึ่งเนี่ยมันก็กำลังมืดสลัวสลัวลมก็มาแห้งแห้งฝนก็ทำท่าสิตกเซาะแซะเซาะแซะเซาะแซะ แต่ลมแห้งก็ฝนว่ะ
ค่ะ
ไอ้นกนั่นก็จักมาทางไหนมันมาเป็นผงเป็นมาหลายตัวนกใหญ่
ค่ะ
นกมันก็คล้ายคือนกปากห่างตัวใหญ่
อืม
มันจับไปถึงต้นไปตามพระลานตามต้นไม้ตาม ที่พักนั่นล่ะ มันก็มีต้นไม้มีต้นใหญ่ๆประกันประกลางตีนนอน มันแต่ว่าถึงพูดมืดไว้นะ5 โมงครึ่งมันเลยมืดแล้ว
ค่ะ
มันก็ฮ้องกูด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 เฮ้ย มันฮ้องกูดกูดไกลๆเสียงสันนี่พอขนขี้ดุว่ะ
อืม
เฮ้ยนกปากห่างมันคือโตสีใหญ่แท้บางตามันเนี่ย มันเวลามันสีฮ้องตามันแดงออกแดงออก
อืม
ดำดำใหญ่ปกตินกปากห่างมันออกสีเทาๆ
อืม
แต่นกทั้งผู้มันคือตัวใหญ่มันออกสีดำนี่หว่า
ค่ะ
<coughs> มันออกสีดำคล้ายๆอีกา
ค่ะ
ตามันออกแดงๆคล้ายๆอีกดคล้ายๆนกกด
อืม
มันก็ฮ้องมันก็เหมือดสลัวสลัวนกมันก็สอบฮ้องช่วงค่ำ
ค่ะ
แม่งจักจั่นก็ฮ้องมันนกกดก็ฮ้องไอ้นกต้นก็ฮ้อง ฮ้องมันฮ้องเป็นเสียงออกคล้ายๆเป็นตัวเลขว่ะ
อืม
ไว้ไว้ไว้ใส่มองเร็วๆใส่มองเร็วๆพาใส่แบตใส่มองไว้เอาคือมันดังไฟฝนแง่มันสิมาเลยนกมันก็ฮ้องแล้วมันมืดแล้วพอเลยว่านะ
ค่ะ
แล้วพ่อก็ขนขี้ลุกตั้งขึ้นตั้งขึ้นมันฮ้อง มันฮ้องโหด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  ฟังเจอหนึ่งคือเจอ หนึ่งฮีหนึ่งฮีหนึ่งฮีโหดหนึ่งฮีโหดหนึ่งฮีออกคล้ายๆเสียงสนีแหม
อืม
มันคล้ายๆเสียงสนีเสียงอะไรมันฮ้องตามภูเขาสมัยก่อน
อืม
โหมันแต่มันขึ้นเสียงแบบมันขึ้นโหดฮีดฮีโหดฮีดฮีมันออกเสียงเย็นๆว่ะ
อืม
บัดนี้ถึงพูดมันก็ยิ่งเงียบมันก็ยิ่งเย็นบัดนี้
อืม
เฮ้ย พอทองโหดฮิตฮีมัน74หรือว่า14แล้วมันต้องมี4มี1มี1มี4 หรือมีหนึ่งมีหาบ่โหดหาโหดฮีโหดหาโหดฮี
อืม
มันห้องสิแต่ว่าเสียงมันเย็นมาก
ค่ะ
แล้วนกนี่พอมองไปมันเธอก็มีสองตัวมันเธอก็มีสามตัวแต่มันโตมันใหญ่
ค่ะ
แต่ก็ดำปิดเลยล่ะก็ดำใหญ่เฮ้ยนกปากขาวมันคือ
อืม
ตามหลักมันออกสีเทา
อืม
เห็นแถวกรุงเทพฯตัวมันคือตัวใหญ่ออกสีดำๆว่าตามออกสีแดงแต่ว่า อันนี้ความฝันก็ดี พอไว้ขึ้นมาขึ้นมาเร็วขึ้นมาว่ามาใส่หม้องเปล่าขึ้นมาว่า ตอนเรียกเราในความฝันคือจังเรียกเรามันเด็กเลย
อืม
บาดมันกับประมาณเที่ยงคืนหรือยังนี่ล่ะ
อันนี้ฝันแม่นบ่คะ
ฝัน
อืม
นกตัวนี้มันมาสิมากลุ่มสองกลุ่มสามมาวนเวียนวนจนต้นไม้
ค่ะ
มองนอนนั่นละมองพ่อกลางเต็นท์นอนนั่นละ
อืม
เพราะว่าลักษณะพอนอนพอต้องกราบไหว้กราบยัง จุดธูปจุดเทียน กล่าวยังต่างๆนะขอสถานที่เพิ่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เพียงแต่มันมาสองสามตัวมันมาห้อง
อืม
แต่ว่าคืนแรกนะมันก็อีอันนั้นละมาอีผู้สาวเก่าละมาก็พอ
ค่ะ
แต่คืนสองนี่นกตัวนี้มันมาสองสามตัว
อืม
อืม
มันมาห้องมองพอนอนมองกลางเต็นท์นอนมันรอโหดโหดโหดมันขึ้นเสียงโหดโหดแหม
อืม
โหดโหดโหดมันออกไข่ๆเสียงสนีโหดโหดโหดเฮ็ดฮีหึงฮีโหดเฮ็ดฮีหนึ่งฮีโหดจังซี่นะ
อืม
แต่ว่าเสียงโหดโหดมันเป็นเสียงคล้ายๆสนีว่า
อืม
สนีมันห้องตามป่านั่น
ครับ
ค่ะ
ออกเสียงคล้ายๆนี่แต่ว่าตอนมันออกเป็นหึงฮีหนึ่งฮีมันเสียงคล้ายๆคนบอกว่าทอง
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็จะหนึ่งฮีหนึ่งหาหนึ่งฮีโหดหนึ่งหาโหดหนึ่งสี่จังซี่นะแล้วพอเลยว่าตีเป็นตัวเลขบัดเฮ้ย
ค่ะ อืม
1415หรือบ่14กับ41หรือ1551สิบ่
อืม
พอเลยคือจังซี่ บัดพ่อก็นอนบ่หลับดอกมันกึ่งหลับกึ่งตื่น
ค่ะ
แต่พอยังไว้รับพันตายเลยก้นเชิดเชิด
อืม
ผู้เฒ่าเพิ่นนอนรับเป็นเมื่อย
ค่ะ
ไอ้พ่อก็นั่งจุดธูปจุดเทียนอย่างเดียวบาดนี้ก็เลย บาดนี้ก็พ่อมันแจกมาในไฟไว้กับพยายามมองไปกูมองประกันมาเลย
ค่ะ
ฝนก็ตกดีจังนะตี 3ตี 4มันตกไปแต่เที่ยงคืนพุ่นนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ลมแห้งแห้ง
อืม
จุดเทียนบ่ได้ดอกมันมอดเบิดเทียนนั่น
ครับ
อืม
แล้วนกก็ฮ้องวนอยู่หั่นนกนั่น
ค่ะ
ว้ายแต่ฮ้องแนวนี้มันก็เมื่อเพราะฉะนั้นเมื่อมันคอนที่แจ้งแล้วมันตี 3ตี 4แล้วกูมองเมื่อกูเบ็ดเมื่อว่าดันซา
อืม ก็คิดย้านอยู่แม่นบ่
ก็ขนคิงตั้งเลยแล้วแต่ว่ากันนกเศร้าห้องมันก็เศร้าขนคิงตั้ง
อืม
พ่อนกห้องก็จำได้มันก็ขนหัวลูกขนคิงตั้ง
ค่ะ
พอมันมองไปนะหลังจากมันห้องพอจ้องตาเบิ่งมันมา
ค่ะ
มันตาแดงแล้วก็โดงสีดำโตใหญ่ดำปึ๊ดเลยล่ะ
ค่ะ
มันมาจับกลุ่ม3กลุ่ม4จับมันต้นใหม่แล้วมันก็ห้องโฮดฮิฮีหึงโฮดฮีหึงโฮดห้าหนึ่งยังสีหน้าว้ายว่านกยังคือมันนกปากหางยังคือสิมาห้องเป็นตัวเล็กพอว่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ธรรมดามันห้องคือแล้วมันห้องมันก็ห้องโฮดหึงโฮดหึงไปซื่อหรือห้องขึ้นว่าเขาห้องก็ห้องแล้วก็บินหนีห้องก็บินหนีนั่นห้องมันอยู่หม่องเก่า
ค่ะ
มันห้องมันอยู่หม่องเก่าบนนี้มันนิ่งอยู่หม่องเก่า
ค่ะ
สองตัวมันน่ะ
บัดตัวเลขเด้คุณพ่อบัดนี้สิให้ตัวใดน้อ
ห้วยกันคือตัวเลขกันคือพอลักษณะนี้ มันขึงรับขึงตื่นนอนในความฝันมันขึงรับขึงตื่นเนี่ยมันเอาโฮด ฮีหนึ่งโฮดหาหนึ่ง พ่อกสิบานบ่หนึ่งหาก็หาหนึ่งตอนแล้ว หรือไม่ก็4114คิดว่า
14 1415เนาะ
14 14 1 5แถวๆนี่แหล้ว
ค่ะ 1415
เพราะว่าเสียงนกมันห้องมันออกบ่ชัดมันก็ขายคนปากบ่ทอง มันออกมันห้องเนี่ยมันออกเป็นลักษณะหนึ่งหนึ่งฮีหนึ่งฮีหนึ่งหาโฮดหนึ่งหาโฮดหนึ่งฮีตั้งสี่แหม
ค่ะ ค่ะ
พอเลยสังเกตว่ามัน นกตัวนี้มันบอกบ่ทองไปนกเอ็นตัวมันห้องบ่ทองบ่พอใจไว้ว่า
อืม
พ่อก็เลยบ่ทองมันก็พ่อแปลได้อยู่มันต้องเป็นหนึ่งแน่ๆแล้วก็มีหามีสี่มีสี่มีหาแล้วก็มีหนึ่งหรือจะถือ14
ค่ะ
4 15หรือ15 หา14หรืออย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวกอกแรกนั่นผู้สาวนี่มาสองคนนั่น พ่อคิดว่าศูนย์ เลขสามตัวต้นน่าจะเป็นเลขบนบ่
ค่ะ
แล้วมาหาปลาโต
คุณพ่อสิให้ตัวใด
ว้ายต้นนี้ให้ตัวเลขบนแล้ว
ฝันแล้ว ตัวใดล่ะคุณพ่อ
โอ้ย <coughs> ผู้เฒ่านี่เราหลังงอมเสือบ่ใส่ ย่างมาหาพออยู่ตรงสี่แยกแล้วมาทางบัดคอนสวรรค์มาทางด้านตะวันตก
ค่ะ
ต้นกับย่างมาทั้งคู่คนละที่ถือพอไปตอนคืนแรก แล้วมาหอบมาลัดทางพออยู่ทางเชียงยันยิงเขาหนีนานมันแล้วก็หยุดจึกเลยแล้วลูกสาวก็เลยทักถาม พ่อใหญ่นั่งบูดึงเสือ แล้วพ่อใหญ่เฒ่าแห้งเลยดิหลังงอม
ค่ะ
พ่อก็คาดว่าผู้เฒ่าต้องเป็นเก่า และเก่าบันผู้สาวมันเป็นผู้หญิงมันต้องเป็นสี่
ค่ะ
ต้อง904
904
904เป็นเลขบน
904
904เลขบน
เลขบนพ่อว่า
อืม
1415เป็นเลขล่าง
แม่น
อืม
ก็
1415นี่ฝันเห็นฝัน
ฝั นเห็น
ว่าได้ยินเสียงนก
ได้ยินเสียงนกห้องคักๆเลย
อืม
มันห้องโฮดหึงโฮดหึงใกล้เสียงซะนี่บาดนี้บทสองก็โฮดหนึ่งโฮดหนึ่งกับบทสามออกเป็นตัวสี่
ค่ะ
โฮดฮีหนึ่งโฮดห้าหนึ่งมันห้องสามบท
อืม
อืม
แล้วมันก็ แตกเต็มอยู่แต่มันก็บนี้ กับวันนี้ดอกมันก็บินชวนอยู่หันแหละแต่มันก็เหลือกตาเบิ่งพออยู่แต่ชูที่ก็ตามันแดงมาก
ค่ะ
อืม
ดำพึดนกไง
ครับ
ค่ะ
ตาแดง
ค่ะ
ว้ายว่ะ
นี่ก็เป็นแนวทางเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
เป็นแนวทางที่คุณพ่อมาเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะ
แม่น
ค่ะ ว่าพบเจอแบบนี้เนาะค่ะ ฝันแบบนี้ค่ะ
พอเจอแบบนี้ฝันเห็นจังสี่แล้วยินกับหูเลยล่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็เป็นประสบการณ์ของเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ที่เพิ่นไปนอนป่านอนภูเนาะค่ะ หาล่าสัตว์
ไปนอนป่านี่ไปนอนมามื้อใดคุณพ่อ คืนนี่บ่
คื นแรกนั้นมือวันที่สาม
อืมครับ
ไปสองคืนแม่นบ่คะ
บาดนี้ไปสองคืน
ไปสองคืนว่าซั่น
อืมคุณพ่อไปสองคืน
บาดคืนที่สองมือว่านนี้
อืมครับ
ค่ะ
แต่มันกับบรินอนอยู่เหิงมันฝนไงมันตกหนัก
ค่ะ คุณพ่อไปนอนป่าเนาะ
ทั้งฝนทั้งลม
ครับ
พากันหนีมาตีสามตีสี่
ค่ะ
เพราะว่านอนบรินอนขวบคืนดอกมันฝนมันตกหนักแล้วก็ลมใหญ่ลมพายุใหญ่
ครับ
แล้วก็นกกับหม้อห้องบอกโซ่บอกลาแล้วพ่อก็เลยมาเลย ไปสองคืนที่ต่อกัน
ครับ ก็ขอบคุณคุณพ่อเนาะที่มาเล่าประสบการณ์ความฝันเป็นแนวทางดีๆให้กับ
แม่
FC เพิ่นเนาะครับเนาะคุณพ่อครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ค
ะ
ครับขอบคุณพ่อตา
รับขอบคุณ
ค่ะก็มาสรุป
ครับขอบคุณ
ครับ
แนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ พ่อตาบนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นผู้สาวเก่าเพิ่นมากับพ่อผู้สาวเนาะค่ะ แต่พ่อผู้สาวนี่เฒ่าเฒ่าเพิ่นว่าหัวงอกหลังค่อมแล้วเพิ่นว่าค่ะ มากับลูกสาวเพิ่นว่าแต่ลูกสาวของเพิ่นนี่เป็นผู้สาวเก่าของพ่อตาบเนาะค่ะ มาแล้วมาหาพ่อตาบเพิ่นว่าค่ะ ว่านำหาพ่อตาบมาโดนแล้วเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าค่ะ เป็นฝันแรกเนาะค่ะ ฝันซ้ำนี่เพิ่นว่า แล้วเพิ่นก็ไปขึ้นภูเพิ่นว่าค่ะ ไปหากินหาอยากอยู่ป่าอยู่ภูอยู่เทิงภูเนาะค่ะ พ่อตาเพิ่นก็เลยนอนอยู่เทิงภูเพิ่นว่าเพิ่นก็มาฝันอีกเพิ่นว่าค่ะ ตัวนี้ฝันอยู่เทิงภูว่าซั่น ฝันว่า เห็นนกเนาะค่ะ บินมาเพิ่นว่า นกนี่เป็นนกตัวบักใหญ่เพิ่นว่าบินมา 3-4 ตัว ตาแดงจึงครึ่งเพิ่นว่าค่ะ โตนี่ดำคึกมึกเลยเพิ่นว่าค่ะ บินมามาเกาะกิ่งไม้เพิ่นว่า แล้วมาฮ้องบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะ เลขที่นกฮ้องบอกก็คือ1415เพิ่นว่า1415เพิ่นว่าในความฝันนกฮ้องบอกเนาะค่ะ ค่ะพ่อตาเพิ่นก็เลยได้ตัวเลขมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ ตัวเลขตัวนั้นก็สิมี3ตัวกับ2ตัวเนาะค่ะ ตัวเลข3ตัวก็คือ094 094เป็นเลขตีจากฝันในคลิปแรกเนาะค่ะ ในฝันแรกเพิ่นค่ะ ฝันแรกเพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่ามากับผู้สาวเนาะค่ะ ผู้สาวนี่เป็นผู้หญิงเป็นผู้สาวเก่าเพิ่นนี่ละเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็น094เนาะค่ะ เลข3ตัวค่ะ0นี่ก็คือ อาจสิเป็น คนตายแล้วเพิ่นว่าผู้ชายเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่า อาจสิเป็นคนตายแล้วเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นก็เลยใส่0ค่ะ ส่วนเก้านี่เป็นผู้เฒ่าเพิ่นว่ามาเนาะค่ะ เป็นผู้เฒ่า เป็นเก้าเพิ่นว่าส่วน4นี่ก็เป็นผู้สาวเพิ่นว่าผู้หญิงเนาะค่ะน้ำ4เพิ่นก็เลยให้เป็น094ค่ะ ส่วน14กับ15นี่เป็นเลขนกฮ้องบอกเนาะค่ะ ในความฝันนกฮ้องว่า14 15 14 15ค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อตาบค่ะ ในงวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นี่ค่ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับพ่อตาบเบิดสุขหูสุขคนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกรางวัลลอตเตอรี่เบิดสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวยได้หาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ